สวัสดีครับ พบกับ Canon Unbox วันนี้เราจะมาแกะกล่องเลนส์ RF 24-70 f2.8L IS USM กัน อันดับแรกก็จะมีในเรื่องของตัวเลนส์นะครับ ตัวนี้ 24-70 มาพร้อมฝาหน้าครับ ฝาครับ E82 2 และก็ฝาท้ายเลนส์นะครับ ตัวนี้ เลนส์ L ของ Canon ทุกตัวนะครับ จะมีในเรื่องของ hood นะครับ เลนส์ hood มาให้ด้วย EW88E ตัวนี้นะครับ รวมถึงในเรื่องของเพาหรือว่าซองใสนะครับ จะมีมาให้ในแพ็กเกจเลยนะครับ เป็น LP 1ตอง2นะครับ ตัวนี้เป็นเพาหนังนะครับผม ส่วนสำคัญก็จะเป็นในเรื่องของตัวคู่มือและใบรับประกันที่จะมีมาให้ในกล่องทุกตัวนะครับโอเคครับ เรามาดูในเรื่องของข้อมูลส่วนต่างๆของตัวเลนส์กันบ้างนะครับ เริ่มอันดับแรกก็คือในเรื่องของทางยาวโฟกัสของเลนส์ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ 24-70 มิลลิเมตรนะครับ ที่ใช้กับร่วมกับกล้องเซ็นเซอร์ขนาด full frame ถ้าเรานำเลนส์ตัวนี้ไปใช้กับตัวกล้องที่มีขนาด APS Type C นะครับ เราจะได้ระยะอยู่ที่ 38-112 มิลลิเมตรนะครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือขอบแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลนส์พรีเมียมนะครับ หรือว่า Luxury ของทาง Canon นะครับ หน้าเลนส์นะครับจะมีในเรื่องของการ coat ในเรื่องของฟลูออรีนมาให้นะครับ ลดในเรื่องของการเกาะของฝุ่นและก็คราบมันนะครับจากมือของช่างภาพนะครับ สามารถทำความสะอาดได้ง่าย อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเลนส์ RF Canon ก็คือในเรื่องของวงแหวนที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นวงแหวน control ring ที่อยู่ด้านบนตัวนี้นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาจากในการทำงานจากเดิมที่จะมีวงแหวนซูมที่อยู่ด้านล่างนะครับ วงแหวนโฟกัสที่อยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นวงแหวนที่3นะครับเขาเรียกว่าวงแหวน control ring นั่นเองนะครับ เรามาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างจะมีในเรื่องของสวิตช์ control มาให้อยู่ 2 ตัวนะครับ อันดับแรกก็คือในเรื่องของสวิตช์ control ระบบโฟกัสนะครับ จะมีให้เราเลือก auto focus และ manual focus ที่ตัวเลนส์ด้านข้างนี้นะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นในเรื่องของการเปิดปิดระบบกันสั่นของตัวเลนส์นะครับโอเค ส่วนสำคัญครับก็คือในเรื่องของ pin นะครับ ในเรื่องของการสื่อสารระหว่างเลนส์และกล้องนะครับ เพิ่มจาก 8 pin จากเลนส์ซีรีส์ที่เป็น EF นะครับ ใน RF จะเป็น 12 pin จะส่งข้อมูลนะครับในการสื่อสารระหว่างกล้องและเลนส์ได้ดีขึ้น เลนส์ตัวนี้เป็นขอบแดงนะครับ หรือว่าเลนส์ L ก็จะมีในเรื่องของซีลนะครับ กันฝุ่นกันน้ำนะครับ ที่จะมียางมาให้ ตัวนี้จะกันในเรื่องของละอองน้ำและฝุ่นได้ดี น้ำหนักโดยรวมจะอยู่ที่ประมาณ 900 กรัมตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของชิ้นเลนส์ภายในโครงสร้างของตัวเลนส์ตัวนี้กันบ้างนะครับ ว่ามีตัวชิ้นเลนส์พิเศษตัวไหนบ้างนะครับอันดับแรกก็คือในเรื่องของตัวชิ้นเลนส์ทั้งหมดที่อยู่ในกระบอกเลนส์ตัวนี้นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 21 ชิ้นเลนส์นะครับแบ่งออกเป็น 15 กลุ่ม ชิ้นเลนส์พิเศษนะครับจะเป็น UD เลนส์นะครับถึง 3 ชิ้น ตัวนี้นะครับจะลดในเรื่องของการหักเหแสงและการกระจายแสงต่ำนะครับในที่แสงน้อยๆนะครับได้ดี ลดในเรื่องของการคลาดเคลื่อนของสีนะครับทำให้คุณภาพของภาพมีคุณภาพสูงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการ coat ชิ้นเลนส์ภายในนะครับ หรือว่าการลดในเรื่องของการสะท้อนหรือว่าแสง flare นะครับที่เกิดจากแสงที่วิ่งเข้าไปในตัวกระบอกเลนส์นะครับด้วย coat ตัว ASC นะครับในตัวนี้จะ coat ในเรื่องของการสะท้อนแสงภายใน แล้วก็มีชิ้นเลนส์อีกหนึ่งตัวนะครับที่อยู่ในนี้ก็คือ GMO นะครับถึง 3 ชิ้นนะครับจาก UD เลนส์เมื่อสักครู่ 3 ชิ้นแล้วครับจะมีตัวนี้ก็ลดในเรื่องของการคลาดเคลื่อนนะครับหรือว่าการบิดเบี้ยวทรงกลมนะครับในตัวชิ้นกระบอกเลนส์แล้วก็ชิ้นสำคัญก็คือในเรื่องของชุด IS นะครับจะมีมาให้ชิ้นเลนส์ชุด IS 1 ชุดที่อยู่ในนี้ รวมถึงม่านไดอะเฟรมนะครับมีให้กันถึง 9 ใบ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงจุดเด่นของเลนส์ตัวนี้กันบ้างนะครับ 24-70 นะครับ ก็จะเป็นช่วงเลนส์ wide แล้วก็ tele ในตัวนะครับที่ได้รับความนิยมจากช่างภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างภาพมือสมัครเล่นรวมถึงช่างภาพสายอาชีพนะครับ เพราะจะได้ในเรื่องของการเก็บระยะภาพมุมที่กว้าง รวมถึง angle ในเรื่องของการซูมหรือว่าการ close up โฟกัสได้ใกล้นะครับ ในเรื่องของการโฟกัสนะครับที่ใกล้ที่สุดของเขาที่ทำได้ก็อยู่ที่ 21 เซนนะครับในระยะ 24 มิล รวมถึงอัตราขยายนะครับสูงสุดอยู่ที่ 0.3 เท่า 70 มิลนะครับจะโฟกัสได้ใกล้สุดที่ 38 เซน ระบบกันสั่นครับ ตัวนี้ระบบกันสั่นที่มีมาให้ในตัวนะครับ จะสามารถกันสั่นได้ถึง 5 stop ทำงานร่วมกับกล้องนะครับ R Series ที่มีกันสั่นในตัวหรือว่า IBIS ของ Canon นะครับได้สูงสุดถึง 8 stop ค่ารูรับแสงนะครับก็สามารถเปิดรับแสงได้กว้างสุดที่ f 2.8 แล้วก็แคบสุดอยู่ที่ f 22 นะครับแล้วก็ในเรื่องของ Nano USM หรือสามารถทำงานได้ทั้งฝั่งที่เป็นภาพนิ่ง ให้ความรวดเร็วและแม่นยำสูงสุดนะครับแล้วก็ในเรื่องของฝั่งวิดีโอนะครับจะมีความ smooth และเงียบนะครับในการทำงานของเลนส์ตัวนี้นี่เองครับ 24-70 ส่วนการรับประกันนะครับใบรับประกันที่มาในกล่องนะครับจะเป็นการรับประกัน 1 ปี เราสามารถขยายระยะเวลาการรับประกันจาก 1 ปีเป็น 2 ปีได้ โดยการลงทะเบียนสินค้าผ่านทางเว็บไซต์ th.canon นะครับหรือสามารถดูข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมถึงข้อมูลการอบรมสินค้านะครับผ่านทางหน้าเว็บไซต์ได้เลย
Canon, delighting you always.